เป็นธรรมชาติของจิตอยู่แล้วนะว่าเราคุ้นเคยกับอกุศลเยอะ ในแต่ละวันมีสิ่งที่มาล่อตาล่อใจให้อกุศลเกิดเยอะมาก แล้ว เราจะเบรกให้หยุดเลยทีเดียวเหมือนขับรถมา100อ่ะแล้วเบรกจึ๊กให้หยุดทันทีเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะ เป็นไปไม่ได้ เราต้องมีรูปแบบการชะลอเพื่อที่จะให้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาหยุดได้โดยธรรมชาติ นะก็คือการสวดมนต์ไหว้พระเหมือนที่โยมกิ๊กนำทุกวันทุกวันนี่แหละว่างไม่ว่างก็มาทุกวันพระอาจารย์ก็แอบเข้ามาดูอ้าวมาแล้ว นะเจ๊คนนี้มานำสวดมนต์อีกแล้ว เห็นเด็กก็บอก <laughs> เด็กก็บอกเจ๊คนนี้มาสวดมนต์ถามว่าใครก็ไอ้เจ๊คนผมสั้นเนี่ยใครก็ไม่รู้ผมเห็นสวดมนต์ทุกวันบอก คุณไม่รู้จักเขาเลยบอก ผมไม่รู้จักอ่ะผมรู้แต่ว่าเขาสวดมนต์เก่ง
เจ้าค่ะ
เนี่ยเราก็ละลายด้วยสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมเราทำให้สม่ำเสมอไป ใช่ไหมแล้วมันก็จะหยุดได้ง่ายขึ้นนะเบรกของเราจะกระชับขึ้น นะเก่งขึ้นในการหยุด เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ถามว่าไงนะ
ถามว่าเวลาที่เรานั่งดูลมหายใจอยู่เจ้าค่ะแต่บางทีมันมีอกุศลแทรกเข้ามา
กุศล
ทั้งที่เราไม่ได้อยากจะคิดนะแต่ว่ามันขึ้นมาเองอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเราต้องทำยังไงเจ้าค่ะท่าน
ของพระอาจารย์ก็ขึ้นอยู่เป็นประจำเลย บางทีเราเห็นข่าวนะเราเห็นข่าวบางข่าวแหม ก็รู้อยู่นะแต่ว่าทำไม ไม่ค่อยเป็นธรรมกับอะไรเงี้ยมันก็เกิดการรู้สึก นั่นเหมือนกัน อย่างวันนี้พระอาจารย์เมื่อวานพระอาจารย์เอาขนมไป ให้กำลังใจพยาบาลที่โรงพยาบาลตราด ทำ ชวนโยมทำกันขนม 2,000 กว่าชิ้นนะแจกให้กำลังใจพยาบาลทุกคนเลยนะแล้วก็ผู้ป่วยด้วยนะแล้วก็ญาติด้วยนะเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในสังคมที่รุนแรงต่อพยาบาลอะไรเราก็ ให้เป็นเคสกรณีศึกษาเนาะแล้วเราก็กลับมารักกันเพราะว่าช่วงนั้นสติเหลือน้อยด้วยกันทั้งหมดเลย พยาบาลก็เหนื่อยมาก ญาติคนไข้ที่ไปก็ห่วงญาติมากเหนื่อยมากทุกคนเหนื่อยและสติเหลือน้อยขอให้ทุกคนกลับมา เติมสติซึ่งกันและกันนะนู่นนี่นั่นอะไรเห็นไหม พระอาจารย์รู้สึกว่าจิตพระอาจารย์เป็นอกุศลตรงที่มีภาพของคนทำร้ายกัน พระอาจารย์ก็แก้ด้วยการ เอาอะไรกลับไปแล้วก็ไปละลายใจของตัวเองละลายพฤติกรรมใจของตัวเองด้วยการที่ เราจะไม่คิดว่าใครผิดนะเราจะคิดว่าทุกคนสติเหลือน้อยในช่วงนั้นเราไปช่วยเติมสติให้เขาดีกว่าเขาก็จะได้ มีสติกลับมาแล้วก็จะได้แก้ไขปัญหาชีวิตกันเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนต่อไป เนี่ยพระอาจารย์ก็จะอาศัยวิธีแบบนี้ละลายอกุศลในใจ แต่มันก็ไม่วายหรอกมันเหลือเชื้อในการที่เวลาเราเจริญสมาธิมันก็จะแวบเข้ามาพระอาจารย์ก็แค่กำหนดรู้ ไม่ไปปรุงแต่งต่อ เราไม่ไปต่อยอดให้เขา เมื่อเราไม่ไปต่อยอดไม่ให้ความสำคัญ มันเหมือนกับโยมกิ๊กเห็นไหมว่า สมองเราเมื่อคิดเรื่องใดบ่อยๆสิ่งนั้นจะถูกผลิตซ้ำเรื่อยๆและผลิตซ้ำง่ายขึ้นและจะเสพติดการผลิตซ้ำ โยมที่เป็นโรคซึมเศร้าพระที่เป็นโรคซึมเศร้าหลายคนหลายรูปเนี่ย พอคิดเรื่องเดิมซ้ำๆแล้วเหมือนกับวนอยู่ในอ่างแล้วหาทางออกไม่เจอ เนี่ยพระอาจารย์จึงเขียนเป็นคำที่ติดไว้หัวนอนพระอาจารย์ว่า ฉันคงมีความสุขไปนานแล้ว ถ้าฉันหยุดเป็นคนคิดมากเสียได้ <laughs> เพราะความคิดมากนั่นแหละจึงทำให้ฉันไม่มีความสุขนี่ ก็เลยเตือนใจตัวเองไว้แบบนี้ลักษณะอย่างนี้ งั้นตรงเนี้ย เราจะไม่ไปให้ค่าเขา เหมือนกับเวลาพอสมองเราคิดเรื่องใดบ่อยความคิดเหล่านั้นจะถูกผลิตซ้ำอุปมาเหมือนกับเวลาพอเราเลื่อนฟีด TikTok เราเลื่อนไปแล้วหยุดดูคอนเทนต์ไหนบ่อยใครที่มาหยุดดูโยมกิ๊กสวดมนต์บ่อยๆเดี๋ยวโยมกิ๊กก็มาปรากฏให้เห็นบ่อยๆซ้ำๆ AI เขาจำได้ว่า account เนี้ย ชอบแบบนี้ คุณยายคุณตาบางท่านก็ชอบปลูกพริกปลูกผักทำสวนครัวแล้วก็ชอบหยุดดูบ่อยๆไม่เกิน3ครั้ง AI เขาจำได้เขาก็จะเอาการปลูกทำพืชผักสวนครัวมาปรากฏให้คุณตาคุณยายได้เห็นบ่อยๆซ้ำๆสมองเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราคิดเรื่องใดบ่อยเรื่องนั้นก็จะมาผลิตซ้ำงั้นตอบคุณโยมท่านนี้นะว่าถ้าหากว่า อกุศลมันเกิดขึ้นเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือไม่ปรุงแต่งต่อ ต้องรู้ให้ได้ชัดว่าอันนั้นนะคือความคิด นะที่เกิดโดยธรรมชาติเพราะเราไม่ได้ปรุงแต่งเราไม่ได้อยากให้เขาเกิดแต่เข้ามาเพราะความคุ้นเคย เราทำจนชิน งั้นเราก็จะไม่ไปต่อยอดโดยการ เราก็รู้อยู่รู้หนอรู้หนอแล้วก็รีบกลับมารู้ลมหายใจ นะรู้หนอแล้วก็กลับมารู้ที่ท้องพองยุบแล้วแต่โยมจะฝึกลักษณะใด นะอย่างนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าและเราก็ไม่ไปเติมต่อด้วยการไปคิดอกุศลกับเรื่องใดๆเชื่อเถอะเดี๋ยวก็เสร็จเราต้องเสร็จเราสักชาติอย่าว่าสักวันต้องว่าสักชาติ <laughs> สักชาติต้องเสร็จเรานะเราต้องเก่งกว่าเขา
ขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วก็ตอนนี้บังเอิญมีคำถามจากเพื่อนๆพอสมควรโยมกลับขออนุญาตพระอาจารย์ด้วยนะเจ้าค่ะว่าขออนุญาตถามนะเจ้าค่ะฝันเห็นพ่อแม่ที่เสียไปแทบทุกคืนแสดงว่าท่านห่วงเราไหมเจ้าค่ะ
อ๋อไม่ใช่อะโยมมาห่วงเขาคิดถึงเขา <laughs> โยมก็เลยเก็บมาปรุง
เจ้าค่ะ
นี่ นี่โยมที่ฟังอยู่นะ ในรอบไม่กี่วันเนี่ยมีคนมาคุยกับพระอาจารย์เยอะพระอาจารย์ครับพระอาจารย์คะ ดิฉันน่ะตายไปแล้ว แต่หมอบอกว่าดิฉันติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ไม่ให้ความหวังลูกๆกับญาติๆเลยว่าดิฉันจะฟื้น และฉันก็หลับไปนาน โยมกิ๊กไม่ต่ำกว่าหลายคนมากเลยนะที่มาคุยกับพระอาจารย์แบบนี้ว่า ฉันหลับไปตอนนั้นไม่รู้หรอกแต่มีใครก็ไม่รู้มาดึงมือฉันไปแล้วก็มีคนยืนเป็นแถวยาวใช่แล้วข้างหน้าก็จะเป็นบ่อลึกๆแต่มีไฟแดงขึ้นมาแล้วเขาเรียกชื่อทีละคนทีละคน แล้วคนก็จะถูกจับแล้วก็ผลักลงไปผลักลงไป ฉันก็คือหนึ่งในคิวนั้น และ ก่อนที่จะได้ยินคนคนนั้นเขาเรียกชื่อฉันที่ใกล้ปากบ่อ ฉันได้ยินเสียงเรียกฉันว่า โยมกลับมานี่ตามเขาไปทำไม แล้วก็หันมาก็เห็นพระอาจารย์ศักดายืนอยู่แล้ว พระอาจารย์ก็กวักมือดิฉันก็วิ่งตามมาแล้วก็ ตื่น สลบไปตั้งนาน ตื่นขึ้นมาแล้วก็เนี่ย ก็ไม่เห็นแบบนั้นอีกเลย แสดงว่าพระอาจารย์ไปช่วยดิฉันใช่ไหมคะ พระอาจารย์บอกว่าไม่ใช่อ่ะ ฉันไปดูในโทรศัพท์โยมแล้ว โยมดูคลิปพระอาจารย์ทุกวันเลย แล้วโยมก็เก็บภาพพระอาจารย์ไปฝังอยู่ในความรู้สึกเพราะโยมปลื้มพระอาจารย์ทุกวันโยมกดไลค์แล้วโยมก็ คอมเมนต์สาธุทุกวันโยมเก็บภาพพระอาจารย์ไปอยู่ในความทรงจำแล้ว และเมื่อวันหนึ่งที่สติโยมเหลือน้อยที่สุดสัญญาณชีพเหลือน้อยที่สุดเหมือนเชือกเส้นสุดท้ายมันกำลังจะขาดมันมีเชือกเส้นไหนใหญ่ที่สุดที่โยมนึกขึ้นได้และเกาะมันได้ มันเลยเป็นจังหวะแต่คนที่ดูคลิปพระอาจารย์ทุกคนไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคน มันอาจจะมี1ในล้าน1ใน10ล้านก็ได้ที่บังเอิญโยมนึกขึ้นได้และขณะจิตนั้น จิตมันมีกำลังขึ้นมาแล้วก็ฟื้นกลับมาได้ เนี่ยหลายคนเลยที่นึกบอกว่าโยมพระอาจารย์ไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จะไปเข้าฝันใครหรือไปดึงใครกลับมาแต่โยม เก่งมากกว่าที่โยมทำใจเป็นเลือกที่จะเสพคอนเทนต์ที่เป็นสาระ แล้วเอาภาพนี้ไปฝังอยู่ในความทรงจำลึกๆแล้วโยมก็รอดมาได้ด้วยตัวของโยมเอง ไม่ใช่พระอาจารย์
อืม อืม
งั้นโยมที่ฝันเห็นพ่อแม่เหมือนกัน ความเป็นไปได้สูงที่สุดก็คือโยมคิดถึงเขาจนจิตปรุงแต่งมากกว่า พอพ่อแม่ที่เขาเสียไปแล้ว นะโยมเขาก็ไปตามวิบากของเขาแล้วเราไม่สามารถทราบได้หรอกแต่จะจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงก็อย่าไปปรุงแต่งต่อเอาเป็นว่า สักแต่ว่ารู้ว่าเราอยู่คนละโลกแล้วเราก็ทำบุญอุทิศให้บ่อยๆก็แล้วกัน นะ
อืม
ก็ได้ประโยชน์
ค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์ อยากจะขอคุณกีกี้เจ้าค่ะอยากจะขอหลักธรรมเกี่ยวกับทำยังไงให้จิตใจตัวเองไม่เครียดคะเก็บปัญหาของคนในครอบครัวมาแบกไว้กับตนเองเจ้าค่ะท่าน
รู้เลยนะว่าโยม ผู้หญิงบางคนก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ คือต้องแกร่งขนาดไหนต้องเก่งขนาดไหนที่พารอดมาได้กันขนาดนี้ ในวันเกิดโยมแม่พระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ก็ ตัดต่อทำเป็นภาพโยมแม่แล้วก็เป็นรูปการ์ตูนที่โยมแม่กำลังหาบ แล้วก็มีลูก3คนโยมแม่หาบลูกข้างหน้า2ข้างหลังอีก1แล้วก็เป็นแคปชั่นลงไปให้โยมแม่ว่า ต้องเก่งขนาดไหน จึงพาเรามาได้ไกลขนาดนี้นะ งั้นตรงนี้นะรู้เลยว่า ผู้หญิงบางคนก็เก่งเกินเบอร์ ใจต้องใหญ่ขนาดไหนไม่รู้ที่เอาทุกคนลงไปอยู่ในหัวใจของคุณได้หมดทุกคนเนี่ยพระอาจารย์ว่า หัวใจน่านับถือมาก งั้นตรงนี้ก็ ขอให้ทราบเถอะ นะเรามาฝึกจิต คือเราก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้แหละโยมกิ๊กกลับไปตรงที่เราฝึกจิตของเราให้ ละความเป็นตัวเป็นตนให้ได้มากที่สุดนั่นแหละสุดท้ายมันก็จะไม่ได้เหลือว่าเราทำอะไรเพื่อใคร แต่สุดท้ายมันกำลังเป็นไปเพื่อว่า เราทำไปเพราะเรามีหน้าที่ ที่ต้องทำ มีกำลังทำไหวแค่ไหนก็ได้แค่นั้น แต่ถ้าไปฝืนจนเกินนะ มันอะไรที่มันเกินพอดีไม่ดีหมดเราต้องกลับไปสู่หลักของมัชฌิมาปฏิปทา อย่างคำว่าทางสายกลางแบบนี้โยมผู้หญิงที่ถามมานะโยมต้องเข้าใจคำว่าทางสายกลาง นะอย่าฝืนอย่าขืนเกินไป อย่าดูแลหัวใจคนอื่นจนกระทั่งลืมไปว่าเราเองก็มีหัวใจเหมือนกัน ก็ต้องทำเท่าที่พอดีพอมีกำลังอะไรที่เกินกำลังเกินพอดีพุทธเจ้าไม่สรรเสริญหรอก จริงๆ ต้องอยู่ในทางสายกลาง เด็กเขาถามว่าพระอาจารย์ครับเห็นพระอาจารย์พูดเรื่องสายกลาง ยายผมอ่ะ ก็ชอบนั่งพับเพียบ สวดมนต์ไหว้พระอันนี้ถูกละการนั่งพับเพียบสวดมนต์ไหว้พระเป็นเรื่องดี ผมก็ว่าน่าจะกลางแล้วนะแต่ทำไมยายคนนั้นน่ะ เขานั่งหลังพิงเสาแล้วก็ยืดขายืดเท้าแล้วสวดมนต์ นั่นมันไม่เป็นทางสายกลางใช่ไหม ก็เลยบอกว่า ทางสายกลางของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะลูก ทางสายกลางของยายคนนั้นน่ะ ทางสายกลางของคนเป็นเบาหวานเป็นเกาต์ก็ต้องนั่งท่านั้นแหละลูก ทางสายกลางของคนที่ ผ่าตัดใส่เหล็กมาแล้วมันก็ต้องท่านั้นแหละลูก อย่าไปยึดติดกับรูปร่าง ลักษณะ จนเกินไปเอางั้นโยมจะเหนื่อยอะไรก็ตามที โยมลองนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วกลับมาดูใจว่าสายกลางของโยมมันอาจจะไม่เหมือนใครก็ได้ นะเราก็มาปรับทำเท่าที่เราทำไหว อย่าแคร์คนอื่นมากไปจน ใจเราเป็นทุกข์ ไม่มีใครรู้ใจใครนะต้องใจเราเองนั่นแหละ
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วก็คำถามต่อไปเจ้าค่ะ จากโยมดัก เจ้าค่ะ โยมบอกว่าหนูเผลอทำคนไม่สบายใจหลายครั้งถอยออกมาแบบนี้ดีแล้วไหมคะแล้วก็อีกคำถามเจ้าค่ะคล้ายๆกันนะเจ้าค่ะท่าน จะอยากจะให้อภัยตัวเองจากความผิดพลาดในอดีตที่เคยทำไม่ดีในเรื่องความรักจะต้องทำยังไงดีเจ้าค่ะท่าน
นึกถึงองคุลีมานก็แล้วกันนะองคุลีมานฆ่าคนมาเยอะแต่เมื่อท่านบวชแล้ว ท่านตัดบทไม่คิดเรื่องเดิม คนตายก็มีอยู่จริงโยมทำใครให้เสียใจด้วยคำพูดคำจากิริยาท่าทางหรืออะไรด้วยความจงใจไม่จงใจเหตุการณ์มันเกิดไปแล้วองคุลิมานก็ฆ่าคนไปแล้วแต่เมื่อองคุลิมานตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนา พระองคุลิมาน ก็ออกจากความคิดนั้นไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรมีอยู่จริงแต่ท่านตีตั๋วเข้าสู่พระนิพพานโดยตรง เจ้ากรรมนายเวรขององคุลิมานยังมีอยู่เต็มไปหมดเลยเพียงแต่ตอนนี้ไม่รู้จะไปหาตัวท่านที่ไหนเพราะท่านสูญไปแล้วไม่มีภาวะแห่งการที่ กรรมเวรจะตามท่านได้อีกแล้ว เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าหากว่าโยมทำให้ใครไม่สบายใจหรือว่าอะไรก็ตามที ต้องไม่คิดเรื่องนั้นซ้ำต้องไม่อัปเดตให้มันใหม่สดเสมอ ถ้าองคุลิมานนั่งสมาธิไปแล้วก็บอกขอโทษนะคนคนนั้นที่เราฆ่าคุณขอโทษนะผู้หญิงคนนั้นที่เรานะฆ่าสามีคุณขอโทษนะเด็กคนนั้นที่ฉันไปฆ่าคุณองคุลิมานจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า เพราะท่านจะคิดซ้ำคิดวนและท่านจะออกความคิดเหล่านั้นไม่ได้และจะเสพติดความคิดเหล่านั้นแต่ท่านตัดบทด้วยการพอฉันไม่เอาละมีอยู่จริงแต่ฉันจบฉันเลิกและท่านก็มาภาวนาอยู่ปัจจุบันตีตั๋วเข้าสู่พระนิพพานสำเร็จแล้ว ก็ไปเลย หนี้สินท่านยังมีอยู่เยอะไม่ได้ใช้หรอกแต่ท่านตีตั๋วขึ้นเครื่องบินไปอเมริกาแล้วไงแล้วเวรกรรมมันตามไปอเมริกาไม่ได้อะมันก็ประมาณนั้นแหละ งั้นนี่เช่นกันโยมทุกข์ใจเรื่องนี้ ไม่เอานะอย่าทุกข์ใจกับเรื่องนี้ต่อไป นะเราตัดบทด้วยการ มาภาวนาสวดมนต์กับโยมกิ๊กเนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธิทำทุกวันทุกวันทุกวัน ซ้ำๆจนกระทั่งเหล่านั้นมันมีอยู่จริงแต่จิตเรามันจะไม่ให้ค่าและมันจะค่อยๆออกมาจากวงจรนั้นได้จริงเพราะ เมื่อเราทำไปแล้วทำให้ใครไม่สบายใจด้วยความจงใจไปแล้วมันเป็นวิบากไปแล้วที่เราจะต้องรับแต่ถ้าเราไปคิดซ้ำให้ใหม่สดเสมอวิบากตัวนั้นจะพอกพูนเพิ่มพูนเป็นดอกเบี้ยของวิบากมากขึ้นมากขึ้นเพราะจิตมันเศร้าหมองทุกวัน จิตเตสังกิลิเถทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองก็พาไปสู่ทุกขติ
อืม
ก็เป็นทุกข์ในปัจจุบันเลยงั้นอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันนะผิดพลาดไปแล้วก็ให้อภัยตัวเองเสียนะ
เจ้าค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราทำผิดเราให้อภัยตนเองแล้วก็พยายามไม่ไปปรุงแต่งต่อเอาเรื่องนั้นมาทำให้เป็นเรื่องใหม่แต่หากว่าเราโกรธใครเกลียดใครเจ้าค่ะพระอาจารย์แล้ว เรายังให้อภัยคนคนนั้นไม่ได้สักทีพระอาจารย์พอจะมีคำแนะนำยังไงที่ทำให้เราสามารถเป็นผู้ที่ให้อภัยทานได้เจ้าค่ะพระอาจารย์
ตัวนี้ก็ต้องใช้ ปัญญาและนะโยกกลับไปถึงเรื่องการสวดมนต์เพื่อเกิดความชื่นใจและความเข้าใจ พยายามเลือกสวดบทที่ มีคำแปล ที่บ่งบอกถึงความเมตตาบ่งบอกถึงความมีน้ำใจไมตรีอะไรต่างๆเหล่านี้ ให้เราเข้าไปสู่หลักที่เราสวดแล้วรู้สึกได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยนี่คือคำของพระพุทธเจ้าแท้ๆเลยนะ พระพุทธเจ้ายืนยันการันตีเลยว่า นะเราต้อง ทำความเข้าใจเรื่องนี้ นะพอจิตเกิดความเข้าใจมากเข้ามากเข้า คือต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีอะไรสำเร็จได้ภายในเพียงแค่ครั้งสองครั้งต้องทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนตำน้ำพริกก็ต้องไม่รู้กี่ครั้งถึงจะพริกจะแหลกได้กลายเป็นน้ำพริกหนึ่งถ้วยเช่นเดียวกันการภาวนาก็ต้องซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆให้จิตมันอยู่กับสิ่งที่มันเป็นจริงมากที่สุด ไม่ให้จิตมันไปเพ้อฝันฟุ้งซ่านกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆเหล่านั้นมากเกินไป ใช้หลักการนี้แหละโยมกิ๊กเป็นหลักการที่ทุกคนก็รู้กันดีอยู่พระอาจารย์เชื่อว่าที่เราคุยกันวันนี้ เป็นเรื่องที่โยมทุกคนก็รู้แล้วเพียงแต่ว่า ขอพระสักรูปหนึ่ง ขอโยมสักท่านหนึ่งที่เป็นผู้ช่ำชองและชื่นชอบในหลักการปฏิบัติมายืนยันการันตีว่าเราเข้าใจถูกแล้ว งั้นเราทุกคนกำลังอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เรากำลังขอเพื่อนที่ดีที่มีศีลเสมอกันกับเราเข้าใจเรา แล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยถูกแล้ว งั้นวันนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใครพระอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งกว่าโยมโยมก็ไม่ได้เก่งกว่าพระเราเป็นเพื่อนร่วมเคียงบ่าเคียงไหลในการภาวนาปฏิบัติกันไป นะประมาณนั้น
อาจารย์เจ้าค่ะแล้วถ้าเกิดโอเคเราก็พยายามทำอย่างที่พระอาจารย์บอกแต่บุคคลที่เขาเคยทำร้ายเราเนี่ยกลายบางทีคำถามที่เพื่อนๆหรือโยมถามมาเจ้าค่ะพระอาจารย์จะเหมือนกับว่าคนในครอบครัวนี่แหละที่เป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่เห็นทีไรก็ทุกทุกทีเห็นทีไรก็ toxic ทุกทีเห็นคือเหมือนกับทำผิดซึ่งกันและกันแล้วเราก็ต้องเห็นเขาตลอดเวลาเราจะวางใจยังไงที่เราจะไม่โกรธแล้วก็ให้อภัยกับคน ข้างเคียงและโดยเฉพาะคนในครัวเรือนของเราได้เจ้าค่ะพระอาจารย์
แหมต้องฝีมือขั้นเทพจริงๆนะ ต้องเก่งขนาดไหนที่ต้องเจอกันทุกวันทานข้าว ในโต๊ะเดียวกันทุกวัน แล้วก็ต้องอภัยให้ได้ด้วยอ่ะ ก็ต้อง ฝึกทำความเข้าใจแหละ ถามตัวเองซิว่าตัวเองอ่ะดีขนาดไหน เราดีขนาดไหนเชียวหรือ ที่เรากำลังโกรธเขาเรื่องที่เราโกรธเขาอยู่ตอนเนี้ยเราก็เคยทำกับเขาไม่ใช่หรือ ก็เมื่อก่อนเราก็เคยพูดคำแบบนี้กับเขาและเขาก็มีหัวจิตหัวใจแต่เขาก็ยังไม่ได้ทิ้งเราไป เขาก็ยังไม่ได้ปฏิเสธความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีภรรยากับเราเลยก็ยังทานข้าวกับเรามาได้ตั้งหลายสิบปี แล้ววันนี้เขาจะทำกับเราบ้าง ทำไมเราจะเอาเปรียบเขาด้วยการที่ เราก็เคยทำกับเขาแต่ทำไมเราจะให้อภัยเขาบ้างไม่ได้ ต้องฝึกให้อภัยให้เก่ง และที่สำคัญต้องฝึกให้เห็นโทษของความโกรธ ต้องฝึกให้เห็นโทษของความโกรธให้ได้มากๆว่าความโกรธมีอะไรดีบ้างล่ะ ดูข่าวทุกวันสิฆ่ากันตายอะไรเบียดเบียนกันก็เนื่องด้วยความโกรธทั้งนั้น เนี่ยต้องฝึกให้เห็นทุกวันว่าความโกรธไม่ดี ต้องฝึกให้อภัยทุกวันว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี ต้องฝึกให้เห็นทุกวันว่าเราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายไม่ได้มีใครสมบูรณ์พร้อมตั้งแต่แรกไม่มีใครขาวสะอาดตั้งแต่แรกเราทุกคนล้วนกระด่างกระดำเพราะถูกผ่านการใช้งานมาเยอะก็ต้องนึกแบบเนี้ยพิจารณาแบบเนี้ยทุกวันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนจิตเรา มันเข้าไปสู่ภาวะของการให้อภัยโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปฝืนไปขืน พระอาจารย์เห็นคุณยายคุณตาหลายท่านที่ถามว่ายายทำไมยายไม่โกรธนี่ถ้าเป็นคนอื่นเขาโกรธตายแล้วนะ ยายบอก เออ ฉันก็ไม่รู้นะแต่ฉันไม่เคยโกรธตาเลยนะ เขาฝึกของเขามาบ่อยจนกระทั่งจิตของเขาเนี่ยเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งโดยที่เราไม่สามารถ รู้ได้ อันนี้ต้องอยู่ที่เราต้องฝากไว้แล้วฝากให้โยมจะต้องไปทำ
เจ้าค่ะ
ฝากให้โยมไปทำให้มีชั่วโมงของการภาวนาให้เยอะๆนะแล้วโยมจะเห็นความอัศจรรย์ของสิ่งเหล่านั้น เนี่ยแล้วพระอาจารย์ก็ ใช้หลักนี้นะเวลาพระอาจารย์ออกไปข้างนอกบ่อยๆพระอาจารย์กับต้องบอกพระลูกศิษย์ไว้ว่าท่านครับ ถ้าท่านได้ยินใครพูดถึงผมในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ตามทีท่านอย่าเล่าให้ผมฟังนะ ผมจะขอบคุณมากผมรู้ว่าท่านหวังดีกับผมจะเล่าให้ผมฟังว่าองค์นู้นคนนู้นหรือคนนั้นอย่างนี้อย่างนั้นขอบคุณแต่จะขอบคุณมากถ้าไม่เล่าให้ฟัง มีอยู่จริงแต่ผมขอไม่รับรู้ดีกว่าเพราะใจผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น อ้าวงั้นเราก็ต้องฝึกจิตแบบนี้แหละโยมกิ๊กต้องฝึกจิตแบบนี้ด้วยการที่ ให้ใจของเราเนี่ย นะ มีการภาวนาบ่อยๆ แต่ถ้าใครช่วยเราได้ก็ไม่จำเป็นต้องมาอัปเดตเรื่องอะไรต่างๆนะจนจิตเป็นทุกข์
เจ้าค่ะ ทีนี้อาจจะขออนุญาตพระอาจารย์เป็นคำถามสุดท้ายเพราะว่าตอนนี้ก็3 ทุ่มนิดๆแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์ เกรงใจพระอาจารย์เจ้าค่ะถ้าเพื่อนๆมีอะไรคำถามช่วงสุดท้ายนี้นะคะเรียนเชิญนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงอาจจะต้องขออนุญาตได้พวกเราลาพระอาจารย์เพราะว่าได้ดึกแล้วนะคะแต่ทีนี้อยากจะขอเป็นอีกสักหนึ่งคำถามเจ้าค่ะพระอาจารย์คือว่า โยมนูตนะคะโยมนูตถามมาว่าจะจัดการกับความรู้สึกผูกพันจัดการกับความรู้สึกการจมต่อภาพเก่าๆเมื่อคนรักหรือสัตว์เลี้ยงที่เรารักอันนี้จะเป็นคำถามที่โยมหลายท่านถามมาทุกข์เพราะว่าสัตว์เลี้ยงจากไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะหรือคนรักจากไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีแต่ภาพเดิมๆที่มันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเนี่ยเราจะจัดการกับภาพหรือความรู้สึกผูกพันอย่างนั้นอย่างไรได้บ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
เราลองนึกถึงนะว่าถ้าหากว่าลูกออกจากบ้านไปเข้าค่ายลูกเสือตอนนี้เด็กไปเข้าค่ายลูกเสือกันไปอะไรกันบ่อย แต่เราหลับตาจินตนาการได้เลยว่าวันนี้ลูกไปอยู่กับเพื่อนเขามีความสุขกับคนวัยเดียวกับเขา เราก็แอบยิ้มว่าวันนี้ลูก ไปเดินทางไกล วันนี้ลูกไปนั่งทานอาหารร่วมกับเพื่อนอาหารมันจะอร่อยก็จริงแต่มันอร่อยมากที่สุดถ้าได้ทานกับเพื่อนที่วัยเดียวกันนู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่จินตนาการแต่มันจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ว่าจินตนาการไปแล้วเนี่ย แม่มีความสุข เช่นเดียวกันวันนี้ ถ้าหมาแมวที่เราเลี้ยงไว้ เขาเสียไป มันก็ต้องขึ้นอยู่กับจินตนาการแล้วเราว่า ตลอดเวลาที่เราเลี้ยงเขามา เราสวดมนต์ไหว้พระเขาก็มานอนอยู่ข้างๆโยมไม่คิดหรือว่าสัตว์เหล่านี้เขาจับสัญญาณชีพได้ว่าเสียงสวดมนต์เขาฟังไม่ออกแต่ว่า มันเป็นท่วงทำนองที่สงบจังเลย เขาค่อยๆซึมซับไปแล้วแม้แต่ค้างคาว500ตัวในสมัยพุทธกาลยังได้ยินเสียงพระสวดมนต์ในถ้ำยังร่วงตกลงมาแล้วจิตในขณะนั้นก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรกันหมดเลย งั้นวันนี้ถ้าโยมเสียใจอยู่ร้องไห้อยู่ น้องหมาน้องแมวที่เขาไปสู่ดาวหมาดาวแมวเขาอาจจะมองลงมาก็ได้ว่าแม่จ๋าแม่ร้องทำไม หนูเกิดมาเป็นเทวดาสวยมากเลยเนี่ยแม่รู้ไหมเนี่ยแม่ร้องไห้เพื่อต้อนรับให้หนูเป็นเทวดาเหรอ เอ้ามันก็ต้องจินตนาการไปใช่ไหมว่าเราสวดมนต์ทุกวันเราตักบาตรเราก็อุ้มเขาไปแล้วก็ตักบาตรด้วยทุกวัน เขาจะไม่ซึมซับสิ่งเหล่านี้เชียวหรือ โยมเปิด นะโยมเปิดแพลตฟอร์มต่างๆมีธรรมะ เขาได้ยินได้ฟังอยู่ทุกวัน ไม่คิดเลยหรือว่าเขาจะซึมซับจนเขากลายเป็นจิตของเขาเลื่อนชั้นของความเป็นมนุษย์ทั้งๆที่กายเขายังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ และเมื่อตายลงแล้วเขาอาจจะไปสุขสบายที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่เรื่องนี้จริงหรือไม่จริงไม่รู้ขึ้นอยู่กับใครจะฉลาดคิด ที่ให้จิตตัวเองไม่เป็นทุกข์ นะ งั้นคนที่เขาจากเราไปพ่อแม่ก็ดีสัตว์เลี้ยงก็ดีขอให้คิดแบบนี้เขาอาจจะไปมีสุข และเขาคงจะไม่สบายใจที่เห็นเราร้องไห้กับการที่เขาไปเป็นเทวดาตัวน้อยก็ได้
พระอาจารย์เจ้าขาอย่างเรื่องโคสกะเทพบุตรที่มีจริงๆมีเรื่องในพระสูตรหลายหลายเรื่องเลยที่สัตว์เนี่ยไปพอตายจากพอเหมือนเสียชีวิตจากปัจจุบันชาตินี้แล้วแต่ว่าก่อนที่จะเสียหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เขาทำในขณะที่มีชีวิตเนี่ยเขาดูแลอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าดูแลพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอยากแล้วพอเขาสิ้นชีพไปเขาก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาอยู่บนสวรรค์อย่างเงี้ยอยากขอให้พระอาจารย์ได้เมตตาให้ธรรมะสักนิดนึงได้ไหมเจ้าค่ะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอ๋อถ้าเกิดว่าตอนที่เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่เนี่ยแล้วเราก็พาเขาไปวัดสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยกันเนี่ยแสดงว่าน้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยเมื่อเขาสิ้นชีพไปเขามีโอกาสสูงมากเลยที่จะไปเป็นเทพบุตรเทพธิดาอยู่บนสวรรค์เหมือนเรื่องในพระสูตรนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
คือเราก็ต้องโยงเข้าไปสู่พระสูตรนั่นแหละ แล้วก็โยงไปสู่พุทธพจน์อีกตั้งหลายๆอย่างทีเดียวแหละ นะแล้วก็ในเรื่องราวในพุทธประวัติสมัยพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็มีเรื่องเหล่านี้เยอะแยะมากมาย นะโคสกะเทพบุตรก็ไปจากการเป็นสุนัขที่เศรษฐีเลี้ยงไว้ ใช่ไหมจากที่เราศึกษามาก็คือ นะแล้วก็ไปเห่าเรียกพระปัจเจกพุทธเจ้า มาฉันอาหารทุกวันซึ่งเศรษฐีฝึกไว้ดี นะเขาก็ไปเห่าเรียกทุกวันทุกวันพอสิ้นชีพลงแล้วเหตุปัจจัยของการที่ใช้ปากใช้เสียงในการเห่าเรียกพระก็เกิดไปเป็นโคสกะ เรานึกถึงงานฝังลูกนิมิตงานแล้วก็โคศก เห็นไหมคนที่ใช้เสียงกลายไปเป็นเทพบุตรที่มีเสียงก้องกังวานเสียงไพเราะเพราะพริ้ง ใช่ไหมแล้วก็เมื่อ มีกรณีศึกษาแบบนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสยืนยัน ก็ขอให้เราโยงกลับมาถึงสัตว์เลี้ยงของเราเถอะไม่ต้องพูดถึงหมาถึงแมวจิ้งจกตุ๊กแก อะไรต่างๆที่เป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยในบ้านเราเนี่ย ก็เขาก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรามีเสียงธรรมะทั้งวัน เราไม่มีการด่าทอ ยกตัวอย่างเหมือนกับน้ำที่อยู่ในแก้วที่ด็อกเตอร์มาซารุอิโมโตะของคนญี่ปุ่นที่ใช่ไหมโยมกิ๊กก็เคยดูคลิปนั้นแล้ว ว่าน้ำสามารถเปลี่ยนผลึกไปได้ตามเสียง หรือตามข้อความด้วยซ้ำสภาพแวดล้อมเปลี่ยนทำให้น้ำมีผลึกที่สวยขึ้นโดยเฉพาะเสียงสวดมนต์ทำให้น้ำมีผลึก เหมือนกับเพชรนิลจินดาเลยแต่เสียงด่าทอหรือข้อความที่ด่าทอก็ทำให้น้ำมีผลึกที่ไม่งดงามพร้อมด้วยค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเปลี่ยนไปตามดีกับไม่ดีด้วยเสียง งั้นหมาแมวที่เราเลี้ยงไว้ ขอให้โยมอย่าแค่เลี้ยงเพียงแค่กอดแค่หอมให้จบกันไปชาติหนึ่งชาติหนึ่งเพราะอายุของเขาสั้นกว่าเราเยอะ เลี้ยงเพื่อที่จะบอกกับเขากระซิบเขาทุกวันว่าลูก เดี๋ยวแม่จะพาหนูกลับมาเป็นลูกแม่อีกครั้งถ้าเรายังไม่นิพพาน หนูจะได้กลับมาเป็นลูกที่เป็นคนของแม่อีกครั้งนะลูก ต้องบอกกับเขาให้ได้ ด้วยการที่สร้างเหตุปัจจัยให้มันเป็นจริงให้ได้ว่า นะเราใช้ธรรมะเป็นตัวส่งจิตวิญญาณของเขายกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นจากความเป็นสัตว์มาสู่ความเป็นคนให้ได้ นะ อย่างนี้ก็ต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้มาเป็นการสอนใจตัวเอง
เจ้าค่ะโอ้วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงมากๆเจ้าค่ะธรรมะพระอาจารย์ง่ายแต่ว่าลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจง่ายแล้วก็อยากจะกราบเรียนพระอาจารย์ว่าเป็นกำลังใจในการที่พวกเราจะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็ลองเอาไปใช้จริงๆในชีวิตประจำวันทุกอย่างที่พระอาจารย์ได้สอนพวกเราในวันนี้ไม่ได้ยากเกินไปและพวกเราก็จะขอน้อมนำสิ่งที่พระอาจารย์ได้สอนในวันนี้ไปประพฤติปฏิบัติหากมีโอกาสโยมอยากจะขออนุญาตกราบนิมนต์พระอาจารย์ได้เมตตามาให้ธรรมทานกับพวกเราในกลุ่มในไลฟ์ TikTok นี้อีกนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
ได้เลย ขอ นิทานเรื่องสุดท้ายสั้นๆมีชายคนหนึ่งทำนาฬิกาข้อมือ
เจ้าค่ะ
ตกหายลงไปในกองฟางที่อยู่ในโรงเก็บฟาง เขาพยายามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ มีเด็กเดินมา 7-8 คนเด็กก็ช่วยหาวิ่งช่วยกันเขี่ยกองฟางหาเท่าไรเป็นชั่วโมงก็ไม่เจอ เด็กน้อยคนหนึ่งเดินมาบอกว่าเดี๋ยวผมจะช่วยหาให้นะครับคุณลุง ทุกคนช่วยออกไปนอกโรงเก็บฟางแป๊บหนึ่งนะครับขอเวลาสัก5 นาทีเดี๋ยวผมจะเอานาฬิกาออกไปให้4 นาทีกว่าๆเท่านั้นเด็กน้อยก็เดินออกมาพร้อมด้วยนาฬิกาแล้วบอกว่าลุงครับเจอแล้วครับ ลุงถามว่าหนูหาเจอยังไงเพื่อน 7-8 คนหาไม่เจอ ทำไมหนูใช้เวลาแค่4 นาทีกว่าๆหาเจอได้ยังไง หนูมีวิธีหายังไง ผมไม่ได้หาหรอกครับ ผมแค่นั่งเฉยๆแล้วหลับตาทำสมาธิเพื่อให้เงียบที่สุด เพื่อจะฟังว่าเสียงนาฬิกามันดังคลิก คลิก คลิกคลิกดังตรงไหน และผมก็เอามือล้วงลงไปตามจุดที่ผมได้ยินก็ได้นาฬิกามาให้คุณลุงแล้วครับ เรื่องนี้คงสอนใจเราได้ว่า ปัญหาทุกอย่างในชีวิตถ้าเราวิ่งวุ่นในการที่จะไปหาคนโน้นคนนี้คนผิดคนถูกมาเติมเต็ม ทุกคน บอกว่าตัวเองถูกหมดมันจะไม่เจอใครที่ผิดเลยในโลกนี้ งั้นเรากลับมานั่งดูใจทำจิตนิ่งๆและหาต้นตอของปัญหาคือหัวใจของเราที่มันไปกระโตกกระตากกับเรื่องที่มันไม่ได้เป็นจริง มันไม่มีอะไรที่จริงๆอยู่แล้วในโลกนี้เป็นสิ่งมายาทั้งหมด เมื่อจิตเรานิ่งพอเราจะเข้าไปสัมผัสมันได้ว่า มันไม่มีอะไรหรอกที่เป็นของจริง เรากำลังเป็นทุกข์กับของปลอมทั้งนั้น นะก็ขอเจริญพรกับเรื่องนี้
กราบสาธุสาธุสาธุวันนี้โยมต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ศักดาเป็นอย่างสูงที่เมตตามาให้ธรรมะอันเป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆเลยเจ้าค่ะในโอกาสสุดท้ายนี้โยมขออนุญาตเป็นตัวแทนพาเพื่อนๆทุกท่านกราบลาพระอาจารย์รวมถึงกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ด้วยนะเจ้าค่ะ
รับพร
เพื่อนๆตั้งจิตเพื่อนๆตั้งจิตนะคะ กราบพระอาจารย์พร้อมกันนะคะแล้วก็สวดอรหังเนาะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะขออนุญาตกราบลาพระอาจารย์